สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการมีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับเป็นเรื่องราวที่รัฐบาลเองเนี่ยนะครับมีการประชาสัมพันธ์การแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบกรมที่ดิน จากนี้ไปนะครับผู้ขายฝากที่จ่ายหนี้ตามสัญญาครบแล้วจะได้รับกรรมสิทธิ์ในที่ดินคืนทันทีนะครับแม้ว่าผู้ซื้อฝากจะไม่ยอมคืนโฉนดนะครับโดยในเรื่องราวนี้นะครับทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่ากรมที่ดินนะครับได้ปรับปรุงระเบียบที่ดินว่าด้วยการวางทรัพย์สินไถ่ในการทำสัญญาขายฝากนะครับโดยหากผู้ขายฝากเนี่ยได้ชำระสินไถ่หรือว่าวางทรัพย์ที่สำนักงานที่ดินแล้วรวมทั้งเมื่อเจ้าพนักงานมีหนังสือแจ้งผู้ซื้อฝากให้มารับเงินและนำเอกสารสิทธิ์หรือว่าโฉนดเนี่ยมาจดทะเบียนไถ่ถอนจากการขายฝากแล้วถ้าผู้ซื้อไม่มาติดต่อนะครับหรือมาแต่ไม่เอาเอกสารสิทธิ์มาด้วยภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งนะครับเจ้าพนักงานสามารถออกใบแทนเอกสารสิทธิ์ให้แก่ผู้ขายฝากได้ทันทีซึ่งก็หมายความว่าจากนี้นะครับผู้ขายฝากที่จ่ายหนี้ตามสัญญาครบแล้วก็จะได้รับกรรมสิทธิ์ในที่ดินคืนทันทีนะครับแม้ว่าผู้ซื้อฝากจะไม่ยอมคืนโฉนดนะครับนอกจากนี้นะครับทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยดำเนินการด้านการปรับปรุงกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ได้กฎระเบียบที่เป็นไปตามเจตนาของกฎหมายเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมโปร่งใสและก็เป็นธรรมทั้งนี้นะครับการแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการวางทรัพย์อันเป็นสินไถ่ณสำนักงานที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของบทบัญญัติมาตรา สิบแปด วรรค สาม แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามคำแนะนำของคณะกรรมการพัฒนากฎหมายโดยได้เพิ่มข้อความในข้อ เก้า วรรค สอง นะครับปรากฏตามระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการวางทรัพย์อันเป็นสินไถ่ณสำนักงานที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อผู้ขายฝากได้ชำระสินไถ่หรือวางสินไถ่ณสำนักงานที่ดินโดยสละสิทธิ์ถอนทรัพย์ที่ได้วางไว้แล้วนะครับซึ่งเจ้าพนักงานที่ดินมีคำสั่งรับวางทรัพย์อันเป็นสินไถ่และได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ซื้อฝากทราบนะครับพร้อมกับให้มารับเงินอันเป็นสินไถ่และนำหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินมาจดทะเบียนไถ่จากการขายฝากนะครับตามข้อ แปด แล้วหากพ้นกำหนดระยะเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งหรือพ้นระยะเวลา สามสิบ วันนับแต่วันที่ถือว่าได้รับแจ้งตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ร้อยสามสิบเก้า นะครับแต่ผู้ซื้อฝากไม่มาโดยไม่ติดต่อหรือแจ้งเหตุขัดข้องหรือมาแต่ไม่ส่งมอบหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินฝากขายให้ถือว่าหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินเดิมเนี่ยนะครับเป็นอันตรายอยู่ในหลักเกณฑ์ที่สามารถออกใบแทนเพื่อจดทะเบียนไถ่จากขายฝากให้ผู้ขายฝากได้นะครับตามในมาตรา หกสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายที่ดินประกอบกับกฎกระทรวงนะครับฉบับที่ สี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับทั้งนี้เนี่ยการดำเนินการออกใบแทนก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการนะครับก็เป็นสิ่งที่ผู้ขายฝากนะครับแล้วก็ผู้ซื้อฝากเองเนี่ยนะครับก็ต้องรับทราบในเรื่องราวของระเบียบใหม่อันนี้ด้วยนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับประสานธนาคารทั้งธนาคารของรัฐและก็ธนาคารเอกชนเนี่ยนะครับดึงผู้ใช้โมบายแบงกิ้งที่โอนเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง สองแสน บาทต่อวันนะครับติดต่อสาขาธนาคารเพื่อสแกนใบหน้าเป็นฐานข้อมูลช่วยตัดวงจรภัยออนไลน์แล้วก็แนะนำนะครับในส่วนของช่องทางการตรวจการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน เจ็ด ธนาคารเนี่ยพร้อมบริการแล้วนะครับโดยทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอยู่ระหว่างผลักดันมาตรการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือภัยออนไลน์นะครับซึ่งในส่วนของภาคการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ประสานกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐและธนาคารพาณิชย์เอกชนนะครับเพื่อยกระดับมาตรการเพื่อความปลอดภัยโดยมีมาตรการที่ดำเนินการไปแล้วนะครับอย่างเช่นการยกเลิกการแนบลิงก์เพื่อส่งข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลไปยังลูกค้า สำหรับอีกมาตรการที่จะเข้ามาช่วยนะครับในการตัดวงจรภัยออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและขณะนี้ธนาคารต่างๆเนี่ยก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก็คือการปรับปรุงระบบความปลอดภัยในการให้บริการนะครับผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือหรือ Mobile Banking นะครับซึ่งนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าที่ใช้บริการ Mobile Banking ที่จะมีการโอนเงินต่อครั้งตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับหรือว่าโอนยอดรวมต่อวันเนี่ยตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปและกรณีการเปลี่ยนวงเงินการทำธุรกรรมต่อวันเป็นตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปจะต้องไปทำการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนที่สาขาธนาคารหรือที่ตู้ เอ ที เอ็ม ตามที่ธนาคารกำหนดนะครับนอกจากนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังบอกนะครับว่าส่วนผู้ที่ไม่ได้ใช้บริการโมบายแบงกิ้งเนี่ยก็ไม่ต้องดำเนินการยืนยันตัวตนดังกล่าวนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านช่องทางอื่นๆได้ตามปกติเช่นการโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สาขาธนาคารหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งโดยไม่ถูกจำกัดวงเงินตามจำนวนข้างต้นนะครับทั้งนี้ธนาคารแต่ละแห่งก็จะให้ผู้ใช้บริการโมบายแบงกิ้งเนี่ยดำเนินการยืนยันตัวตนนะครับไปตลอดเดือนมิถุนายนก่อนที่จะเริ่มมาตรการจำกัดวงเงินผู้ไม่ดำเนินการยืนยันตัวตนตั้งแต่กรกฎาคมปีนี้นะครับเป็นต้นไป ซึ่งบางแห่งก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนี้แล้วด้วยนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับผู้ที่ยังไม่ยืนยันตัวตนก็จะยังทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับแต่การโอนเงินต่อครั้งเนี่ยจะไม่สามารถโอนตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทได้นะครับหรือโอนรวมต่อวันเนี่ยได้ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับซึ่งนอกจากการติดต่อสอบถามที่สาขาธนาคารแล้วเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้แนะนำช่องทางที่ผู้ใช้บริการสามารถตรวจสอบได้เองนะครับว่าตนเองนั้นเคยสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนแล้วหรือไม่นะครับด้วยแอปพลิเคชันธนาคารบนโทรศัพท์มือถือซึ่งข้อมูลในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีธนาคารเจ็ดแห่งนะครับที่ให้บริการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยากสิกรไทยเกียรตินาคินภัทรนะครับทหารไทยธนชาติไทยพาณิชย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสแล้วก็รวมไปถึงธนาคารออมสินนะครับส่วนอีกห้าแห่งก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงแอปพลิเคชันให้ตรวจสอบได้นะครับได้แก่ธนาคารกรุงเทพกรุงไทย ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ Tisco แล้วก็ Land and House ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จเนี่ยก็จะมีการประกาศให้ทราบต่อไปสำหรับขั้นตอนการตรวจสอบนะครับก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารในโทรศัพท์มือถือจากนั้นเลือกเมนูอื่นๆนะครับเลือกการตั้งค่าหรือตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็เลือกจัดการบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับซึ่งหากว่าเป็นผู้ที่เคยยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันจะแจ้งว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแต่ถ้าหากยังไม่เคยดำเนินการก็จะแจ้งว่ายังไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับหรือว่ายังไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยการบันทึกใบหน้าหรือไม่พบข้อมูลนั่นเองซึ่งผลดังนี้เนี่ยนะครับผู้ใช้บริการก็จะต้องไปสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนที่สาขาหรือตามช่องทางที่ธนาคารนั้นกำหนดต่อไปนะครับทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับมิจฉาชีพก็มาหลากหลายรูปแบบเหลือเกินครับคุณผู้ฟังครับยุคแรกๆเนี่ยก็มาเป็นเรื่องของสรรพากรนะฮะแล้วก็มาเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารบ้างเรื่องของบัตรเครดิตบ้างเรื่องของคดีความอะไรต่างๆนานาเนี่ยมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับก็หลากหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องก้าวทันนะฮะแล้วก็เราต้องรู้ทันนะครับกลลวงหรือว่ากลโกงของมิจฉาชีพเหล่านี้เพื่อที่เราจะได้มีความปลอดภัยนะครับในเรื่องราวของทรัพย์สินของเราด้วยนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมมือกับเพจ Because We Care นะครับผนึกกำลังสถานศึกษาสนับสนุนเรื่องราวของรักในวัยเรียนรณรงค์ยุติความรุนแรงทุกมิติและก็ไม่บูลลี่นะครับโดยทางด้านของนายธนสุนทรสว่างสาลีครับรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมเนี่ยก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการรักในวัยเรียนนะครับจัดโดยเพจที่มีชื่อว่า Because We Care นะครับภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และก็รวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อสร้างความตระหนักถึงการยุติการกระทำความรุนแรงในทุกรูปแบบ รวมถึงการบูลลี่นะครับให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนอันเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมนะครับในความรับผิดชอบต่อการสร้างสรรค์สังคมน่าอยู่แล้วก็มีความสุขสำหรับทุกคนนะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมายนะครับหรือว่า Cyber Bullying เนี่ยนะครับกิจกรรมเพศกับวัยรุ่นกิจกรรมร้องเพลงนะครับที่ใช้ชื่อว่าอยากจะฟังนะครับแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมสันทนาการสานสัมพันธ์อีกทั้งยังมีการจัดนิทรรศการนะครับในส่วนของโครงการรักในวัยเรียนการเฝ้าระวังปัญหาสังคมและก็การแจ้งเหตุให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมทุกรูปแบบโดยศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพม.นะครับซึ่งทางด้านของรองปลัดกระทรวงพม.เองเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าสืบเนื่องจากกระแสสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยมีการเกิดเหตุการกระทำความรุนแรงซึ่งเป็นการทำร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจต่อผู้อื่นนะครับโดยผู้ถูกกระทำส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นกลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนอันเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศนะครับรวมไปถึงกลุ่มสตรีแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมซึ่งการกระทำความรุนแรงต่อผู้อื่นที่เป็นการจงใจใช้กำลังหรือว่าอำนาจทางกายข่มขู่คุกคามทำร้ายผู้อื่นทำให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตเท่านั้นนะครับในขณะที่การใช้คำพูดที่เป็นการล้อเลียนดูหมิ่นหรือว่าเหยียดหยามผู้อื่นเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งการกระทำที่ทำร้ายสภาพจิตใจของผู้อื่นนะครับหรือที่เรียกกันว่าการบูลลี่เนี่ยนะครับทั้งนี้เพจที่มีชื่อว่า Because We Care เนี่ยนะครับได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานี้พร้อมทั้งมีความมุ่งมั่นนะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการยุติและรณรงค์ในการลดปัญหาความรุนแรงในทุกรูปแบบต่อเด็กและเยาวชนรวมถึงกลุ่มสตรีและก็กลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับซึ่งถ้าใครเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่ควรที่จะเพิกเฉยนะครับหรือว่ามองว่าเป็นเรื่องของคนอื่นควรเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าแจ้งตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทันทีโดยเฉพาะสามารถแจ้งไปได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์นะครับทวีวัฒนาในพระบรมราชูปถัมภ์หรือในส่วนของสายด่วนพม.หรือว่าสายด่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่หมายเลขหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก็โทรได้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมไปถึงระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมหรือว่า อี เอส เอส Help Me ปักหมุดหยุดเหตุใน ไลน์ โอ เอ หรือว่า ไลน์ Official บนโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับนอกจากนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลศรีสง่านะครับพยาบาลสบห้าโรงพยาบาลตำรวจในฐานะที่ปรึกษาปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับบอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าในส่วนของเพจ Because We Care เนี่ยนะครับได้ตระหนักถึงปัญหาการกระทำความรุนแรงในทุกรูปแบบรวมถึงการบูลลี่นะครับที่ส่งผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจต่อกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันจากการนำเสนอข่าวผ่านสื่อต่างๆนะครับโดยกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยก็นับเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในอนาคตทั้งนี้ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือในการทำงานร่วมกันของหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาสังคมรวมทั้งประชาชนนะครับทั้งนี้จึงมีการประสานความร่วมมือเป็นพลังทางสังคมด้วยการดำเนินโครงการ รักในวัยเรียน เพื่อปลูกจิตสำนึกแล้วก็ลดการกระทำความรุนแรงทุกมิติในวัยเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและก็การรับรู้ในการป้องกันและยุติการกระทำความรุนแรงอย่างเข้มแข็งต่อกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็นับเป็นการจัดกิจกรรมโครงการรักในวัยเรียนครั้งที่สองเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีการจัดครั้งที่สามต่อไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แก้ปัญหานี้ร่วมกันนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อทหารมีไว้ทำไม ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองสองห้า แปดสองหกสอง
กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง Security Management and Leadership for Executives Programs รุ่นที่ ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถส่งใบสมัครด้วยตนเองทุกวัน เว้นวันอาทิตย์ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด หก ห้า สี่ ห้า สอง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้า สาม หรือสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็น ดี ซี กรุ๊ป ดอท โอ อาร์ จี